สวัสดีค่ะ เมื่อไม่นานมานี้วันที่ หก มีนาคม หลายท่านคงได้ชมคลิปสัมภาษณ์ท่านอาจารย์ศุภวรรณ กรีนที่ออกรายการเจาะใจแล้วนะคะ และนั่นก็คือที่มาของการทำคลิปนี้ของดิฉัน ก็เพราะว่าหลังจากที่ท่านอาจารย์ได้ ให้สัมภาษณ์ไปแล้ว คลิปของดิฉันในรายการ SuwannaphoomShow ก็จะมี คลิปของท่านศุภวรรณอยู่หลายตอนหลายคอร์สด้วยกันที่เนเธอร์แลนด์ แล้วก็สังเกตได้ว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาดูคลิปของอาจารย์ แล้วก็มีอยู่คนหนึ่ง เอ่อ ก็ได้ลงคอมเมนต์ไว้ว่า ตามอาจารย์มาจากรายการเจาะใจ ด้วยที่ว่าดิฉันเองตอนแรกๆเลยอ่ะปี สองพันสิบสอง ก็เคยได้กราบ อาจารย์อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งดิฉันได้ไป เป็น เอ่อ ช่วงสั้นๆนะคะ ก็ทำให้ได้เข้าใจอย่างดีเลย เพราะตอนนั้นความจริงแล้วก็นั่งสมาธิ แต่ว่าก็ให้แค่สงบแค่นั้นเอง
ตัวใจตัวเนี้ยนะคะ วิญญาณขันธ์ตัวนี้ก็ยังคงเป็นตัวสติอยู่ ฉะนั้นสติปัฏฐานเนี่ย ฐานของสติฐานแรกนะคะ อยู่ที่ลมหายใจกับการเคลื่อนไหว เราก็ต้องฝึกให้ตัวใจซึ่งมีตาใจ เราก็ฝึกเอาตาใจเนี่ยมาอยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวนะคะ
อืม
ฝึกอย่างนี้ตรงนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นทักษะ พอคุณฝึกอย่างนี้เนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ เจ้าเจอรี่พวกนี้ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันก็จะอ่อนกำลังลง
อืม
แล้วในขณะเดียวกันตัวใจซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันอ่อนกำลังมันก็จะแข็งแกร่งขึ้น
อืม
พอมันแข็งแกร่งขึ้นแล้วเนี่ยคุณก็จะเข้าใจชีวิตเนี่ยมากขึ้น
อืม
แล้วก็จะสามารถ ลดไอ้อาการวิตกกังวลคิดมากฟุ้งซ่านโกรธเกลียดอิจฉาอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยนะคะเนี่ยพวกนี้
ลดเปลือกดำๆนั้นออกได้
ลดพวกนี้เนี่ย
ครับ
ออกไปได้
พอได้ฟังท่านอาจารย์ที่มีขวดน้ำนะคะ และกลีบดอกไม้ในการแยกจิตแล้วก็ใจ และพอเข้าใจนะคะว่าสาเหตุที่มันมากระทบในใจเรา และเราก็เกิดความ เอ่อ ไม่สบายใจ เกิดความเศร้าเสียใจ หรือว่าเครียดอะไรก็แล้วแต่นะคะ และพอรู้เลยว่าในความรู้สึกต่างๆเหล่านั้น มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่า เอ่อ นั่งสมาธิได้ดีขึ้น และพอหลังจากนั้นก็จะมีคอร์ส เอ่อ ปฏิบัติธรรมมาที่เนเธอร์แลนด์ หลายคอร์ส หลายท่านอาจารย์อยู่ ก็ได้เรียนรู้จากทุกๆท่าน การมีชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันก็รู้สึกว่ามันเบาขึ้น
ขอให้รู้ว่าปัญหาทุกอย่างของชีวิตของเรานะคะ จะมากับความคิดของเรา มันจะไม่มากับอย่างอื่น ในส่วนนี้อาจารย์ก็ขอใช้แทนคำด้วยคำว่าเจอรี่ เจอรี่ก็คือหนูแมวกับหนูอะนะคะ
แมวกับหนูอ่ะ อ่ะ
ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็คือเจอรี่ ซึ่งเป็นตัวแทนของปัญหาชีวิตทุกอย่าง
แล้วก็จากที่ดิฉันทำเพจไปหลายเพจเลยในช่วงท้ายๆนี้ ก็ความคิดในแนวเดียวกันก็คือว่าการที่คนที่เขาเข้ามาจะมาหาคลิปที่เขาสนใจและอยากดูนั้น เอ่อ ได้ง่ายขึ้นได้สะดวกขึ้น เขาจะต้องทำยังไง เพราะว่าในการที่หาเป็นหัวข้ออย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ บางทีแล้วดิฉันก็ไม่ได้ใส่ เอ่อ หัวข้อที่เขาต้องการอยากจะหา เพราะฉะนั้นเขาก็หาไม่เจอ ก็เลยคิดทำ Playlist ขึ้นมาอีกนะคะ เพราะว่าในความเป็นไปได้ของ YouTube เนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีปัญหา แต่ดิฉันไม่ทราบว่าเป็นจำนวนของ Playlist เท่าไหร่ที่เขาให้ทำได้ แต่ว่าก็ดูๆต่อๆไปก็แล้วกัน ตอนนี้เขายังให้ทำได้ก็เลยทำของท่านอาจารย์ศุภวรรณขึ้นมาอีก Playlist หนึ่ง ก็มีทั้งหมด แปดสิบสาม คลิปนะคะ ท่านอาจารย์ได้ เอ่อ เดินทางมาที่เนเธอร์แลนด์ เข้าใจดีว่าท่านอาจารย์นี่จะมีคอร์สเยอะมากตลอดทั้งปีเลย และท่านก็จะมีโปรแกรมทั้งที่เมืองไทยที่นี่ที่เยอรมันนะคะ หลากหลายมากเลย เพราะฉะนั้น เอ่อ เข้าใจว่า ท่านอาจารย์ก็ต้องแบ่งเวลาว่าจะไปที่ไหนหรืออะไรอย่างไร คอร์สเต็มๆที่ดิฉันได้ไป เอ่อ อัดวิดีโอหรือไปฟังก็เป็นคอร์สที่อัมสเตอร์ดัม ซึ่งตอนนั้นคุณปูทำงานอยู่ที่ คัสซันไดมอนด์นะคะ แล้วก็ได้จัดที่นั่นอยู่สองวัน ซึ่งว่าเป็นเนื้อหาที่ดีมาก เข้าใจว่าถ้าอาจารย์มีเวลามากเนี่ย ท่านก็จะจัดให้หลาย ข้อมูลหลายหัวข้อ แล้วก็นำไปเรื่อยๆ นำไปเรื่อยๆ ในลักษณะท่านบอกว่า บ้านทั้งหมดที่ มีเนี่ย ก็จะมีอยู่สี่หลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในส่วนมากท่านก็จะบรรยาย หนึ่งกับสอง แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่บ้านหมอหัว ซึ่งว่าสามกับสี่ดิฉันก็ได้ไปฟังเหมือนกัน แล้วก็ รู้สึกว่าเข้าใจได้เพิ่มมากขึ้น เพราะว่ามันครบ บ้านทุกหลังใช่ไหมคะ
ที่จริงแล้วเนี่ย การสอนของอาจารย์นะคะ จะสอนฐานหนึ่งกับสองไปด้วยกัน
สองคืออะไรครับ
ฐานที่สองก็คือให้รู้จักความรู้สึกส่วนกาย คุณดูทำอย่างนี้นะคะ ตบหน้าตัวเองก่อน อย่าไปตบหน้าคนอื่นตบตัวเอง
แรงไหม แรงไหม
ตบตัวเอง อ่า ตบเนี่ยเนี่ยตบอย่างเงี้ย
เปล่าถ้าแรงผมต้องกลับไปที่บ้านมีมันมี
นะคะ <laughs> มีมีคนให้ตบไหม
อ๋อมีมีตัวตบอยู่ฮะ
ในหลักใหญ่ๆของท่านอาจารย์ที่ประกอบเข้าด้วยกันก็จะมีการนวดสมาธิ การเล่นไทเก๊ก แล้วก็พาตัวใจกลับบ้าน พาตัวใจกลับบ้าน บางทีแล้วถ้าเราไม่รู้จักแนวเนี้ยเราจะเข้าใจว่าเราได้ยินมาบ่อยๆก็คือคำว่าพาตัวพาใจกลับบ้าน ก็ใช้ตัวก็คือหมายถึงร่างกายเราเนี่ยค่ะใจก็เป็นความรู้สึกทางด้านในใช่ไหมคะกลับบ้านเดิมค่ะในลักษณะนั้น แต่นี้บางทีถ้าเผื่อว่าเรา เอ่อพอจะได้ยินจากคำว่า ตาเนื้อ ตาใจ ตัวใจ อาจจะทำให้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าถ้าพูดถึงคำว่าตัวนำหน้าแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าตัวร่างกายตัวกายเราแล้ว แต่มันจะหมายถึงใจของเราและใจของเราบางทีเราเราจับต้องไม่ได้เราก็มองไม่เห็น อะไรอย่างไรแต่ทีนี้มันเป็นความรู้สึก ต่างๆแต่ถ้าถ้าเป็นตัวใจคือเป็นเป็นที่ที่ดวงใจของมันเองเนี่ยนะคะ อันนั้นเท่าที่ดิฉันเข้าใจนะคะก็คือเป็นความหมายซึ่งอยู่ในคำว่า พาใจกลับบ้านแต่ทีนี้พาใจใจกลับบ้านเนี่ยมันจะพาได้อย่างไรเพราะว่ามันไม่ได้เป็นรูปธรรมที่ยกได้อย่างดอกไม้เอาเอ่อจากด้านนี้ไปวางอีกด้านหนึ่งแต่ว่าเราก็เรียกว่า พา ใจพาตัวใจ กลับบ้านกลับบ้านบ้านอยู่ที่ไหนบ้านนี่ก็คืออยู่ในที่มีความรู้สึกที่ปลอดภัยสบายแล้วก็สงบ ก็โดยการเรามีสติเพิ่มมากขึ้น อยากให้เพื่อนๆนะคะที่สนใจ อยากจะรู้ว่าขั้นตอนในการที่เกิดอารมณ์ของเรานั้นมันมีมาอย่างไรมีโครงสร้างอย่างไรร่างกายเราแล้วก็จิตใจประกอบเข้าด้วยกัน อยากให้เข้าไปฟังนะคะนะคะเพราะว่าก็จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ถูกต้อง
เจอรี่เจอรี่คือตัวนี้เจอรี่สามอย่างเจอรี่คือความคิดความจำความรู้สึกแต่ตัวนี้คือตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงของเรา
ครับ ครับ
ฉะนั้นคนที่นินทาอยู่ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นเจอรี่ตัวนี้มันก็เลยมาเขย่าหรือมาสับตัวใจมาถล่มตัวใจของคุณ
อืม
หัวข้อ ของ เอ่อ Playlists เนี่ยนะคะของท่านอาจารย์ใช้ใช้ชื่อว่า คลิปอาจารย์ศุภวรรณ กรีนที่เนเธอร์แลนด์ มันจะได้ชัดเจนเพราะว่าถ้าไม่ใช่ที่เนเธอร์แลนด์แล้วเนี่ยอาจจะเป็นประเทศอื่นๆซึ่งอาจารย์มีเยอะมากและท่านก็มี YouTube ช่องของตัวเองด้วยนะคะ เรียกว่าอาจารย์นี่เป็นผู้หญิงที่โอ้โหแข็งแกร่งแล้วเก่งมากเลยคนเดียวแต่ทำอะไรได้หลายอย่างมากในขณะเดียวกัน มีพลังมากจริงๆเวลาที่อาจารย์สอนก็จะใช้พลังและบางทีแล้วพูดทั้งวันนะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์มาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดิฉันได้เขียนคร่าวๆไว้แรกๆแล้วนะคะว่าท่านอาจารย์มาที่เนเธอร์แลนด์ สองพันสิบสาม มาด้วยกันสามครั้งติดติดกันกันเลยนะคะ มีนาคม เมษายน และกันยายน ก็มีพิเศษเพราะว่าท่านอาจารย์อยู่ที่อังกฤษ ท่านจะใช้ภาษาอังกฤษเก่งมาก เดือนกันยายนเนี่ยนะคะเป็นที่บ้านของคุณเค ที่เมืองเดฟเฟนเตอร์ และอันนั้นเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งดิฉันก็ได้ไปอัดวิดีโอแล้วก็สัมภาษณ์ท่านอาจารย์มาด้วย มีหลายคลิปด้วยกันเลย และตอนนั้นก็มีไทเก็ตด้วย แล้วปี สองพันสิบสี่ เดือนกันยายน หมอหัวนะคะ ที่เป็นทันตแพทย์ได้เปิดบ้านแล้วก็มีจัดคอร์สอยู่ ดิฉันได้ไป แล้วก็มันเป็นระดับเป็นบ้านหลังที่สามแล้วก็ที่สี่ พอปี สองพันสิบเจ็ด เดือนมีนาคมนะคะ ดิฉันได้ตามไปด้วยที่สปามารดาของคุณไลล่าที่เมืองฮาเลม ก็เป็นสั้นๆแค่วันเดียว แต่ก็มีเนื้อหาที่ดีค่ะ เพราะว่าอาจารย์ก็จะจัดให้มีเวลามากเท่าไหร่ก็จะเรียงเรียงหัวข้อที่ท่านคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ และอย่างที่บอกว่าสปามารดาก็เป็นร้านนวดแผนไทยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ได้เพิ่มทางด้านเรื่องนวดสมาธิให้ด้วย และล่าสุดนะคะ ปี สองพันสิบเก้า อาจารย์ก็ได้เมตตามาบรรยายธรรมที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมที่เมืองเปอร์เมเรนต์ ถ้าถามดิฉันว่าถ้าจะไปดูคอร์สไหนคลิปไหนถึงจะดีถึงจะรวดเร็วหรืออะไรอะไม่ต้องไปดูคลิปอื่นหรืออะไรอย่างนี้ความจริงแล้วอยากจะบอกค่ะ ให้ดูทุกคลิปเลยนะคะ แปดสิบสาม คลิปแค่นั้นเอง ไม่มากเลย จะได้เข้าใจได้มากขึ้น แต่ว่าคอร์สที่เต็มๆที่มีสองวันที่อัมสเตอร์ดัมที่คัสซันไดมอนด์ที่จัดโดยคุณปูนะคะ อันนั้นก็จะดีค่ะ อาจารย์ได้ชี้แนะให้เห็นหลายๆด้านถึงคุณค่าคุณประโยชน์ ถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าจะแก้ปัญหาด้านไหนอะไรอย่างไร แล้วก็มันเป็นแบบทางตรงเลยค่ะ
จริงนะคะ <laughs> สุดยอดสุดยอด
เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วไปดูในคลิปของสัมภาษณ์เจาะใจเขาต่อ
แต่ตรงนั้นแหละค่ะคือเป้าหมายที่คุณต้องการที่จะที่จะไปถึงมันก็
จะเป็นประโยชน์มากถ้า
นะคะ
ง่าย
ท่านผู้ชมลองทำตามไปเรื่อยๆแบบนี้
ว่าจะเป็นอย่างไร ดีมากเลยค่ะ มันก็จะมีที่ว่าทำให้ชัดเจนเพิ่มมากขึ้น อย่างเมื่อตะกี้นี้ท่านอาจารย์พูดถึงคำว่าตาใจ แล้วก็ที่เป็นหัวข้อคอร์สของท่านอาจารย์ก็จะเป็นตัวใจใช่ไหมคะ ลองหาดูก็แล้วกันว่า สองคำนี้มันต่างกันอย่างไรและหมายถึงอะไร และเราจะเข้าใจได้เพิ่มมากขึ้นในคำว่า พาตัวใจกลับบ้าน นะคะ ขอให้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะในการนี้ก็ขอสาธุอนุโมทนากับผู้จัดก็คือคุณหลุย หมอหัว คุณเค และคุณปู และท่านอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆ ก็มีเนื้อหาที่ดีมาก สวัสดีค่ะ นอกจากอนุโมทนาแล้วก็มอบช่อดอกไม้ ช่อนี้ให้ด้วยนะคะ สาธุค่ะ